สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Answer Tarot นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำ Random นะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับคนที่คุณรักนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะคะ การทำนายเป็นการทำนายแบบ พลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนะคะ จะเกิดขึ้นจริงกับทุกคนนะคะ ภายในเร็ววันเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ตัวผู้อ่านเองด้วยนะ ผู้อ่านตั้งใจทำเป็นอย่างมากนะคะ อ่านไพ่ด้วยความรักด้วยความตั้งใจนะคะ ทำคลิปดีๆให้กับทุกคนนะคะ และผู้อ่านก็ ขอให้ทุกคนนะคะ รับเอาไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ ตรงไหนที่ฟังแล้วไม่ชอบนะคะ หรือว่าไม่พอใจนะคะ ก็อย่าเก็บไปคิดให้วุ่นวายให้ปวดหัวนะคะ ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปเท่านั้นนะคะ เพื่อดึงดูดพลังงานดีๆนะคะ เข้ามาหาตัวคุณนะคะ เพื่อความสำเร็จสมหวังในชีวิตของคุณต่อๆไปนะคะ และผู้อ่านก็ขอฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ให้กับผู้อ่านนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง channel ของเรานะคะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ เวลามีคลิปดีๆแจ้งเตือนไปนะคะ คุณก็จะได้เข้ามารับพลังงานบวกกันนะคะ หรือมีอะไรที่คุณจะต้องรู้ หรือคุณกำลังหาคำตอบอยู่นะคะ ก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ คลิปนี้ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ เป็นแรนดอมนะคะ กับหัวข้อที่ว่า ในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมง ความรักคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร ในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมง ความรักของคุณกับเขาคนนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะอืม Community ขึ้นนะคะ อืม ตรงกับหัวข้อเลยนะ อีก สี่สิบแปด ชั่วโมงคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร บางคนอาจจะไม่ได้คุยกันมาสักพักแล้วนะคะ โกรธงอนหรือว่าอาจจะทะเลาะกันอยู่นะคะ ไม่ได้คุยกันเลยนะ เนี่ยจะมีการติดต่อสื่อสารที่ดีเข้ามานะคะ สักครู่นะคะ ใบแรกก็ Community เลยนะ จะมีการติดต่อสื่อสารมาหากันและกันอย่างแน่นอนนะคะ อืม ไม่ฝ่ายคุณก็ฝ่ายเขานะคะ จะเป็นคน take action ก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะ Angel of Strength นะคะ คุณเข้มแข็งมากนะคะ ที่คุณอยู่ได้ที่คุณแบบว่าใจแข็งเด็ดเดี่ยวมากที่ไม่ได้ติดต่อไปหาเขาเลยนะคะ ในกรณีของบางคนนะ เอ่อ บางคนอาจจะเกิดเรื่องเกิดปัญหาต่างกันนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าขอบอกเลยว่าการทำนายเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ก็ขอให้คุณรับแต่สิ่งดีๆ พลังงานดีๆไปนะคะ ตอนนี้คุณเข้มแข็งมากๆนะคะ คุณรักตัวคุณเองนะคะ รักตัวคุณเองมากๆ คุณอยู่ใน เอ่อ ที่ของคุณนะคะ ใน safe zone ของคุณ และคุณก็เข้มแข็งมากๆนะคะ จนบางคนในความสัมพันธ์เขาอาจจะกลัวคุณเลยก็ได้นะคะ ว่าทำไมคุณใจแข็งจัง ทำไมไม่ยอมติดต่อมาสักทีนะคะ คุณเข้มแข็งมากนะ คุณรักตัวเองนะคะ บางทีอาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้นะคะ ที่ติดต่อมาหาคุณก่อนนะ อืม มองมองดูแล้วนะคะ จากพลังงานของไพ่เขาอาจจะเป็นฝ่ายนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนติดต่อมาหาคุณก่อนนะ เขาอาจจะทนไม่ไหวแล้วอะ เขามองว่า เออ ทำไมคุณใจแข็งเหลือเกิน เห็นไหมเนี่ย The Thinking Man เนี่ย เออ เขาจะมามอบความรักความ เอ่อ เอาใจใส่ให้กับคุณนะคะ ใบนี้นะ แล้วก็คุณมาได้ใบนี้อีก The Thinking Man ตอนนี้เขากำลังคิดหนักเลยนะคะ กำลังคิดหนักเลยนะ ว่าจะเป็นอย่างไรในความสัมพันธ์ของเรา อีก สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ ใครบางคนอาจจะร้อนรนจนทนไม่ไหว และติดต่อกลับมาหาคุณก่อนอย่างแน่นอน คุณสวยและดูดีขึ้น คุณหล่อและดูดีขึ้น คุณเข้มแข็งขึ้น คุณเด็ดเดี่ยวขึ้น เขาเห็นอย่างนั้นนะคะ เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาการที่ดีของคุณ ถูกต้องแล้วนะคะ ความรักที่ดีคือการรักตัวเองก่อน ให้เกียรติตัวเอง รักตัวเองนะคะ แล้วคุณก็จะพบกับรักที่ดี ใครบางคนนะคะ ที่เคยมองข้ามนะคะ หรือมองไม่เห็นความแข็งแกร่งนะคะ ความเด็ดเดี่ยวตรงนี้ของคุณ ตอนนี้เขาได้เห็นแล้วนะคะ แล้วเขาก็เริ่มที่จะกลัวแล้วด้วยว่า ถ้าปล่อยเงียบไปอย่างนี้ไม่ดีแน่ๆ ในความสัมพันธ์ ใครบางคนคนนั้นอาจจะรีบติดต่อสื่อสารเข้ามาเลยนะคะ และกำลังคิดหนักอยู่ด้วยนะ ขออีกสักสองใบค่ะ เดี๋ยวค่อยไปขยายความต่อกันกับไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีนะคะ อันนี้ใช้ไพ่หลายสำรับเลยนะ คุณได้ attachment นะคะ เอ่อ ใบนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่า ความผูกพันเยื่อใยที่เขายังมีต่อคุณยังตัดไม่ขาดนะคะ บางครั้งบางคนบางคู่นะคะ เอ่อ ในวันที่เขากลับมาหาคุณหรือติดต่อสื่อสารมาหาคุณภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี่ เขาอาจจะมีอะไรติดไม้ติดมือมาด้วยนะคะ อาจจะมีของขวัญนะคะ หรือซื้อ เอ่อ เขาเรียกอะไร ซื้อขนมของโปรดคุณ ซื้อดอกไม้สวยๆนะคะ มามอบให้กับคุณนะคะ ในวันที่เขามาง้อคุณหรือติดต่อสื่อสารมาก็ได้นะคะ เยื่อใยน่ะยังมีอยู่เต็มเลยนะคะ ที่จะให้กับคุณนะ อ่านขอจัดไพ่ก่อนนะคะ โอเค ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอ้ The Thinking Man The Thinking Woman ขึ้นมาพร้อมกัน คุณและเขาต่างรักกัน ต่างคิดถึงนะคะ คิดถึงซึ่งกันและกันมากๆนะคะ บางคนอาจจะนอนกอดตัวเองร้องไห้นะคะ กลัวว่า เอ่อ ความสัมพันธ์นี้จะนิ่งเงียบหายไปนะคะ ไม่ได้คืนกลับมา ไม่จริงนะคะ ดูจากพลังงานไพ่แล้ว คุณทั้งสองคนไม่ว่าใครก็ใครนะคะ จะต้องติดต่อและสื่อสารมาหากันอย่างแน่นอน จะเริ่ม take action แต่พลังงานมันจะไปหนักไปแรงที่เขานะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนติดต่อสื่อสารไปก่อนก็ได้นะคะ วางอีโก้ลงนะคะ เพื่อความรักความสัมพันธ์ของคุณ เพื่อความสุขของคุณนะคะ คุณคิดหนักคิดมาก คิดถึงเขามากๆเลยนะคะ อืม คิดถึงเขาจริงๆนะคะ โอ้โห ทีแรกว่าจะเอาแค่นี้นะ แต่ทีนี้ใต้สำรับเป็น Angel of Love นะคะ นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ท่านกำลังมองคุณอยู่นะคะ ท่านรู้ ท่านเห็นนะคะ ว่าคุณรักและคิดถึงห่วงหาอาทรเขามากแค่ไหน คุณและเขานะคะ เทวดานางฟ้าของคุณ พระเจ้าของคุณท่านเห็นความรัก ความผูกพันที่คุณทั้งสองคนมีให้กันนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาขยายความต่อนะคะ ในไพ่ทาโร่กันเลยค่ะ เราก็ได้รู้ไปแล้วนะคะ ว่าระหว่างนี้คุณและเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง พลังงานนะคะ โดยรวมนะ จากไพ่ Oracle นะคะ ทีนี้เรามาขยายความต่อกันเลยนะคะ อ่า จากไพ่ทารอตหรือว่าไพ่ยิปซีนั่นเองนะคะ ว่าคุณจะเป็นอย่างไรในอีกสิบ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะคะ อืม ก็อ่านขอเตรียมไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นตลอดเวลานะคะ ในการทำนายในการสับไพ่นะ บางทีก็กระเด็น แต่ผู้อ่านก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะ อืม โอเค เดี๋ยวเอาสำรับนี้ สำรับนี้เพิ่งซื้อมานะคะ ผู้อ่านขอยืนยันนะคะว่าการทำนายของผู้อ่านนั้นไม่เคยจัดเตรียมไพ่หรือมาวางลงเลย หรือเตรียมอะไรไว้แล้วอยู่ก่อนแล้วไม่นะคะ ผู้อ่านสับไพ่ทุกครั้งนะคะ และไม่รู้ได้ด้วยว่าจะไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรคำทำนายจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ รู้ไปพร้อมๆกันเห็นไหมคะกระเด็นอีกแล้ว สับมาอีกนิดนึงนะคะไพ่กระเด็น ว้าว โอเค เริ่มกันเลยค่ะ Two of Pentacles นะคะ อืม มีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ การตัดสินใจนี้คือ คือความลังเลด้วยนะ แอบแฝงไปด้วยความลังเล ความวิตกกังวลด้วยนะคะ เหมือนกันเลยกับ Thinking Man Thinking Woman ขึ้นมานะคะ คุณทั้งสองคนก็มีความลังเลนะคะ ว่าเอ๊ะ จะเป็นอย่างไรต่อไปนะ มีความกังวลในความสัมพันธ์นี้ ต่างคนก็ยังต่างรักกัน ต่างห่วงหาอาทรนะคะ กลัวด้วยว่า เออ จะเป็นอย่างไร จะออกมายังไง จะดีไหม อย่างนี้นะคะ เอ่อ Two of Pentacles ขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ อืม โอ้ แปดเหรียญนะ ยังไงความสัมพันธ์นี้ก็เดินหน้าต่อนะคะ เดินหน้าต่อยังไม่หมดลง ยังไม่จบลงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ของคุณและเขานะคะ สิบถ้วย โอ้โห อืม ใครบางคนที่ได้เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะแต่งงานแล้วนะคะ อาจจะมีลูกด้วยกันเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ นะ อาจจะแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยากันแล้ว แต่คุณทะเลาะกันไม่ได้คุยกันนะคะ คุณจะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะยังไม่แต่งงานกันเป็นคนรักกัน คุณก็จะกลับมาสานความสัมพันธ์ได้ และพัฒนาความรักครั้งนี้ต่อไปให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะนู่นบางคนอาจจะไปถึงการแต่งงานกันเลยนะคะ โอ้ ดีใจด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา ชื่นใจแทนนะคะ ขอสับนิดนึง Knight of Pentacles นะคะ อืม ใคร คนในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไม่คุณก็เขานะ เขาเป็นคนที่ใจเย็นมากนะคะ ถ้าเขาใจร้อนกว่านี้เขาอาจจะพุ่งมาแล้วนะคะ ตั้งแต่เพิ่งเริ่มทะเลาะกันไม่กี่วันนะคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะคะ เขากำลังเตรียมการ อยู่นะคะ วางแผน วางแผนอยู่ว่าจะมายังไงนะคะ เขาจะมาอย่างแบบว่าช้าๆนะคะ เขามาแน่นอนนะ อาจจะเป็นคนใจเย็นมากนะ นิสัยส่วนตัวเขานะคะ ก็ถือว่าก็โอเคนะคะ อืม โอ้ Eight of Swords นะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คาราคาซังอยู่ภายในจิตใจคุณ ในความคิดของคุณ ความยุ่งเหยิงนะคะ ไม่ว่าคุณหรือเขานะคะ คุณจะจัดการปัญหานี้ได้นะ คุณจะต่อสู้ฝ่าฟันกับ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่มันยุ่งเหยิงในครั้งนี้ได้นะคะ ได้อย่างชนะด้วยนะ พูดถึงแล้วคุณจะได้กลับมาคุยกันดีเหมือนเดิมนะคะ แต่ขอให้เวลาในปัญหาครั้งนี้ในการสะสางในการเคลียร์ใจของคุณนะคะ คุณทั้งสองคนนะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าคุณกำลังหาคำตอบอยู่แล้วคุณมาพบคลิปนี้ แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนในโลกใบนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญ ขออีกสักสองใบนะคะ โอ้ Ace of Cups ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ละค่ะ ข่าวดีกำลังจะมาแล้วนะ ข่าวดีในความสัมพันธ์ล้วนๆเลยนะคะ ผู้อ่านตั้งใจทำให้ในความรักความสัมพันธ์นะคะ คลิปนี้ สี่สิบแปด ชั่วโมง คุณกับเขาจะเป็นอย่างไร คุณกับเขาก็จะกลับมาเคลียร์ใจกันได้นะคะ จะกลับมาคืนดีกัน มาปรับความเข้าใจกัน มามอบความรักความผูกพันของกันและกันนะคะ ให้แก่กันและกันไปอีกให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ให้รักกันไปอีกยิ่งขึ้นนะ พอถามหาความรักไพ่เกี่ยวกับความรักก็ขึ้นมาใหญ่เลยนะคะ อืม โอ้ Three of Cups นะคะ สามถ้วย คุณจะกลับมามีความสุขกันอีกครั้งนะ ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเจ็บปวดเสียใจเสียน้ำตาในความรักความสัมพันธ์นี้กี่ครั้งหรือมากแค่ไหนนะคะ ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณทั้งสองคนยังรักกันนะ ไม่มีใครสามารถพรากคุณจากเขาไปได้ และมี และไม่มีใครสามารถพราก พรากเขาจากคุณไปได้นะคะ ไม่มีเลยนะ ต่างคนต่างรักกัน ห่วงหาอาทรกัน เยื่อใยเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดไม่ขาดอะ ตั้งแต่เปิด Oracle แรกๆแล้วนะคะ อืม คุณ คุณจะได้กลับมาเฉลิมฉลองมีความสุขได้ใช้เวลาร่วมกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้ผู้อ่านจะใช้ไพ่หลายสำรับเลยนะ สุดท้ายแล้วผู้อ่านก็จะใช้ไพ่ Oracle ของ เอ่อ นางฟ้าโรแมนต์ให้อีกนะคะ ไพ่ดีจังเลยนะ ผู้อ่านดีใจด้วยนะคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้จะมีข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะ ของคุณและเขานะ The Fool ค่ะ The Fool คือความเป็นอิสระ ไร้ข้อผูกมัด คุณจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะ ปัญหาทุกอย่างจบสิ้นแล้ว คุณจะเป็นอิสระจากการผูกมัด จากการพันธนาการในปัญหาต่างๆ ในความ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ บางคนอาจจะมืดแปดด้านน่ะ ไม่รู้จะแก้ยังไง ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้จะเข้าหายังไง ตอนนี้คุณมีหนทางและคุณพบทางสว่างแล้วนะคะ ในการแก้ปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของคุณก็คือการกลับมาติดต่อสื่อสารกัน ติดต่อมาพูดคุยเคลียร์ใจกัน แล้วจะเป็นอิสระจากปัญหาทุกอย่างนะ ตอนนี้นะ โอเค ขอโทษนะคะ ชนกล้องซุ่มซ่ามอีกแล้ว ผู้อ่านก้มลงไปเก็บไพ่ที่หล่นนะคะ สี่ไม้เท้า ความรักที่มั่นคง ความรักที่ยั่งยืน ความรักที่จะสามารถไปถึงการแต่งงานได้ของคุณกับเขา เริ่มเห็นแล้วนะคะ เริ่มมีแสงสว่างเข้ามาแล้วนะคะ อืม ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะคะ เขาเหงามากเลยนะคะที่ผ่านมาทั้งคุณและเขา เหงาคิดถึงรอว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจ กลับมาหากันอีก กลับมาคุยกันให้รู้เรื่อง ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้แหละค่ะนะคะ คุณจะได้พบกัน คุณจะได้เคลียร์ใจกัน คุณจะได้กลับมาสานสัมพันธ์กันนะคะ The Temperance เกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงในด้านดีๆของความรัก ความสัมพันธ์ของคุณกับเขากำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ อืม โอ้ ต่างคนต่างรอกันนะคะ ไพ่เปิดมาล้อกันหมดเลยนะ ผู้อ่านตั้งหัวข้อเป็นความรักนะ แล้วผู้อ่านก็ไม่สามารถทราบได้ว่าไพ่มันจะออกมายังไงนะคะ ทีนี้ไพ่เขาได้ให้คำตอบเราแล้วนะคะ คุณกับเขาต่างรอคอยกันนะ เนี่ยจะดีแล้วนะ ไม่ว่า ไม่ว่าใครหรือใครเนี่ยแหละจะเป็นคน take action ก่อนนะคะ บาง บางคนบางคู่คุณอาจจะอดใจรอไม่ไหวนะคะ เพราะคุณก็ได้รู้แล้วว่าเขารักคุณ คุณอาจจะติดต่อกลับไปก่อนก็ได้ หรือ หรืออาจจะเป็นเขานะคะ บางคนอาจจะเป็นฝั่งเขาที่รีบติดต่อหรือมาหาคุณถึงที่เลยก็ได้นะคะ อืม ก็อ่านดีใจด้วยจริงๆนะ เห็นไหมคะ The Moon The Moon คือความคิดความกังวลนะคะ บางคนนอนกอดตัวเองร้องไห้นะคะ คิดมากกับความสัมพันธ์นี้ กลัวเหลือเกิน กลัวว่าจะเสียคนที่รักไป ไม่ต้องกลัวอีกแล้วนะคะ ต่อไปนี้ปัญหาทุกอย่างใกล้จะจบลงแล้ว อีก สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ จะมีคำตอบดีๆ ข่าวดีเกิดขึ้นในคู่ของคุณนะคะ Six of Swords นะคะ เกิดขึ้นมา หก ดาบ หก ดาบนี่ไม่ต้องกลัวนะคะ ไพ่ดาบ ไพ่ดาบใบนี้หมายถึงว่าการต่อสู้ในความสัมพันธ์ที่คุณและเขาต่างสู้มาด้วยกัน พยายามปรับตัวปรับใจให้เข้าหากันได้มากที่สุดนะคะ เนี่ยคุณจะทำสำเร็จแล้วนะ ที่ผ่านมาคุณพยายามมากแค่ไหนในความสัมพันธ์นี้ ที่ผ่านมาเขาพยายามมากแค่ไหนในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ ผลลัพธ์ที่ดีมันออกมาแล้วนะ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ บางทีอาจจะไม่เข้าอกเข้าใจกัน แต่ตอนนี้จะสำเร็จแล้วนะคะ ชัยชนะอยู่ในมือของคุณและเขาแล้วนะ คุณเอาชนะใจเขา เขาเอาชนะใจคุณได้สำเร็จแล้วนะคะ The Strength ขึ้นมาอีกแล้ว สองรอบนะคะ คุณเข้มแข็ง คุณอดทนนะคะ เขารักคุณนะ และอีกมองในแง่มุมหนึ่งนะคะ เขาเป็นคนรักของคุณที่อยู่ในกรอบดีมากเลยนะคะ คุณเอาเขาอยู่เลยนะคะ เขาเชื่อฟังคนรักมากนะคะ ไม่ว่าคู่ของคุณเขาจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะคะ เขาเชื่อฟังคุณมาก เขาดีกับคุณมาก เขาไม่ออกนอกลู่นอกทางเลยนะคะ คุณเอาเขาอยู่หมัดเลยนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งนะ The Hierophant บางคนนะ ถึงกับไปไหว้สวดมนต์ขอพรในเรื่องของความรักนะคะ ขอให้กลับมาคืนดีกันเร็วๆนะ ขอให้เอ่อได้คนรักกลับคืนมาไปสวดมนต์อ้อนวอนให้ความรักดีขึ้น ให้สถานการณ์ดีขึ้น ให้เคลียร์กันได้เร็วๆเลยนะคะ บางคนนะ Queen of Wands เห็นไหมคะ คุณก็คือราชินีของเขานะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหน คุณจะเป็นอย่างไร คุณจะวีนเหวี่ยงแค่ไหน เขารักคุณ เขารับที่คุณเป็นได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะคุณคือคนที่เขารัก คุณคือราชินีของเขา คุณคือคนที่สำคัญที่สุดนะคะ อืม The Hangman นะคะ เกิดขึ้นมานะคะ The Hangman ก็คือความคิดความกังวล ความคิดหนักจริงๆ กังวลหนักจริงๆ ปัญหาใหญ่จริงๆ สำหรับใครบางคนนะคะ และออกไม่ได้ ก็คือความสัมพันธ์นี่แหละ เพราะ เพราะว่าคุณกลัว กลัวว่าจะสูญเสียเขาไปนะคะ กลัว เพราะว่าเขาก็กลัวว่าจะสูญเสียคุณไปนะคะ ตอนนี้ปัญหานั้นจะจบแล้วนะคะ ขอให้คุณอดทนรออีกนิดนึง ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้คุณจะได้เห็นนะคะ นี่เห็นไหมคะ เก้าดาบขึ้นมา คิดมากคิดหนักจริงๆ บางคนถึงกับนอนไม่หลับเลยนะคะ ที่ผ่านมา สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้จะได้ข่าวดีแล้วนะ ไม่ต้องกลัวแล้วนะ ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะ อ่า ขออีกหนึ่งใบนะคะ เห็นไหมคะ ความเหงา ความกังวล ครอบงำจิตใจ ไม่มีใครปล่อยใครไปนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ยังกอดความรักครั้งนี้ไว้แน่น ยังรอคอยเขาอยู่เสมอ เขาก็รอคอยคุณอยู่เสมอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่า ไพ่นางฟ้าแอง เอ่อ โรแมนต์ จะบอกอะไรอีก เดี๋ยวขอทารอตอีกสักสองใบดีกว่า เพื่อขยายความต่อนะคะ Page of Swords เขาส่องคุณหนักมาก ไม่ว่าคุณจะมีโซเชียลออนไลน์นะคะ ตอนนี้ ไลน์ ไอ จี Facebook Twitter โอ้โห ส่องหมดนะคะ บางคนบล็อกกันก็จะปลดบล็อกกันแล้วนะ Page of Cups อืม บางคนอาจจะมีคู่ที่เด็กกว่า พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ เขาอาจจะเด็กกว่า แต่เด็กคนนี้ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ด้อยไปเรื่องความรักเลย เขารักคุณจริงมากนะคะ หึงจริง รักจริง ทำจริงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความรักที่มีให้กับคุณนั้นไม่ว่าใครก็ไม่สามารถเอาไปจากเขาได้นะคะ เขาจะรักคุณอย่างนี้นะคะ ตลอดไปนะ เขาเป็นคนเก่งนะ ถ้าพูดถึงในเรื่องการทำ ทำงานในเรื่องของความรักการเรียน เด็กคนนี้เป็นคนเก่งและมีวาสนาดีนะคะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาดู เอ่อ นางฟ้านะคะ Oracle Romance Angel นะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไป ขอให้นางฟ้าแนะนำนะคะ หรือสรุปความรักครั้งนี้ให้ด้วยค่ะ แต่ไพ่ทาโร่อะ ไพ่ยิปซีได้ออกมาบอกอย่างละเอียดแล้วแหละ ว่าคนสองคนไปไหนจากกันไม่ได้นะ จะกลับมารักกันอีกครั้ง เป็นครอบเป็นครัวกันอีกครั้งนะคะ ความรักที่มีให้กันยังแน่นแฟ้นอยู่ ไม่เยื่อใยยังไม่ขาดสะบั้นนะคะ คุณก็ต่างคิดมาก เขาก็ต่างคิดมาก ต่างคนต่างเหงา ต่างเป็นกังวล กลัวว่าจะจบความสัมพันธ์นี้ จริงๆแล้วไม่จบนะคะ อืม ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้จะมีแต่ความ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ข่าวดีในความสัมพันธ์ เห็นไหมคะ Heart to Heart Conversation สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารมาอย่างแน่นอน เมื่อเขากลับมาคุยกับคุณ เมื่อคุณกลับมาคุยกับเขาแล้วขอให้คุณนะคะ เปิดใจคุยกัน คุยกันด้วยหัวใจ บอกเขาว่าที่ผ่านมาคุณคิดถึงและรักเขามากแค่ไหนนะคะ แล้วก็ขอให้คุณเปิดใจคุยกันใจเย็นๆคุยกันนะ คุณจะได้กลับมาสื่อสารเห็นไหมคะ นางฟ้าคิวปิดตัวน้อยๆ บินวนรอบคุณทั้งสองอยู่ เห็นไหม ความรักครั้งนี้จะไปต่อได้เรื่อยๆอย่างแน่นอนนะคะ จะไม่มีการพลัดพรากไปไหนจากกันอีกแล้วนะคะ จะได้กลับมาติดต่อสื่อสารกันโดยเร็วที่สุดอย่างแน่นอน เห็นไหมคะ Unrequited Love นะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ค่อยได้แสดงความรักกันนะคะ คุณอาจจะไม่ได้ เอ่อ take action แสดงความรักกันมากเท่าไหร่ เพราะคุณงอนกัน คุณโกรธกัน ก็ไม่ได้คุยกัน กลับมาครั้งนี้ขอให้คุณ take action นะคะ บอกให้เขารู้นะคะว่าคุณรักเขามากแค่ไหน และเป็นห่วงเป็นใยเขามากแค่ไหนนะคะ ลดอีโก้ลงนะ ให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นนะคะ นางฟ้าออกมาแนะนำนะคะ ให้คุณ take action คุณรักเขา คุณก็บอกว่ารักเขานะคะ คุณห่วงหาอาทรเขา คุณก็บอกเขานะคะ เห็นไหมคะ This could be the one คุณก็คือที่หนึ่งเสมอสำหรับเขาและไม่มีที่สองที่สามอีกแน่นอน คุณคือที่หนึ่งและหนึ่งเดียวนะคะ อืม คุณพร้อมหรือยังสำหรับความรักที่มีความสุขและโรแมนติก หลังจากนี้ที่คุณมาพบคลิปนี้นะคะ กับคนรักของคุณ ก็อาจดีใจด้วยนะ นางฟ้าท่านได้มาให้คำตอบคุณแล้วนะ ว่าหลังจากนี้ที่คุณพบคลิปนี้แล้วจะเป็นอย่างไร อ่า และที่สำคัญนางฟ้าได้ให้คำแนะนำอีกด้วยว่า release your ex นะคะ release your ex คืออะไร คือการขจัดปัดเป่าความคิดลบๆนะคะ ความคิดร้ายๆ หรือการดึงดูดสิ่งลบๆร้ายๆเข้ามาสู่ตัวคุณมาจากความคิดนั่นเองนะคะ ให้สลัดออกไปให้หมดนะคะ ความคิดอย่างนั้นนะ มันไม่ส่งผลดีกับเราเลยนะคะ จริงๆ ผู้อ่านขอยืนยัน วันไหนที่ผู้อ่านมีความคิดลบๆร้ายๆนะคะ ผู้อ่านทำงานไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย เราจะจมอยู่อย่างนั้นนะคะ เมื่อเราสลัดปัดเป่าความคิดลบๆร้ายๆออกไปแล้วนะคะ จิตใต้สำนึกเราก็จะนึกถึงแต่สิ่งดีๆ คิดถึงแต่สิ่งดีๆอยู่เสมอ ดึงดูดพลังงานดีๆ และสิ่งดีๆที่เราหวัง มันจะเกิดขึ้นกับเราจริงๆ ผู้อ่านเชื่ออย่างนั้นนะคะ อ่า ขออีกสักสองใบนะคะ อืม เห็นไหม Express your love เนี่ย คุณจะได้มาหากัน มาสานสัมพันธ์กัน แสดงออกในความรักกันมากขึ้นนะ ใช้เวลาร่วมกันนะ จะมีความโรแมนติกเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในคู่รักของคุณ ผู้อ่านดีใจด้วยนะคะ ผู้อ่านก็หวัง แล้วก็รอคอยคำตอบจากคลิปนี้เหมือนกัน นะคะ อืม Passion เห็นไหมคะ คุณกับเขารักและหลงกันมากๆนะ ปลดปล่อยหัวใจคุณนะคะ อนุญาตให้คุณทำตามจิตใจตัวเองนะคะ นะ มันจะมีความสุขนะ กับความรักครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างมากมายมหาศาล หลังจากนี้คุณได้มาพบคลิปนี้แล้วนะคะ ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนนะคะ ที่ได้เข้ามาพบคลิปนี้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้คุณได้รับข่าวดีในเรื่องของความรักที่คุณรอคอยนะคะ ตามหน้าไพ่ที่ได้ทำนายออกไปเลยนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอให้คุณทุกคนนะคะ ที่ได้พบคลิปนี้สุขสมหวังในความรักกับคนที่คุณรักและปรารถนา มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ในชีวิตคู่ในการครองรักครองคู่ครองเรือนของคุณ และปรับกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ และมีแต่ความสุขที่สุดนะคะ โดยไม่สิ้นสุดเลยกับคนที่คุณรักนะ ผู้อ่านขออวยพรนะคะ ขอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจดีๆให้กับผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆทางช่องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ผู้อ่านต้องไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในหัวข้อหน้านะคะ หรืออยากจะให้ทำอะไรนะคะ คุณก็มาคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ หรือคุณอยากจะสุขสมหวังในความรักด้านใดบ้าง อยากให้เป็นอย่างไรบ้าง คุณเขียนลงในคอมเมนต์เลยค่ะ เขียนอย่างไรได้อย่างนั้น คิดอย่างไรคิดได้อย่างนั้น คิดดีพูดดีทำดีไว้นะคะ ต้องฝึกนะคะ จิตใต้สำนึกเราจะได้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ พลังงานดีๆเข้ามา อย่าลืมนะคะ นางฟ้าได้ออกมาบอกคุณแล้วว่าให้คุณเคลียร์ energy ลบๆ ความคิดลบๆไป ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเท่านั้นนะคะ และคุณจะพบแต่สิ่งดีๆ อุ้ย ใต้สำรับจ้า ว่าจะไปแล้ว หันไปเห็นใต้สำรับ soulmate นะคะ soulmate คุณเป็นคู่กันค่ะ อ่ะ ต้องวางแล้วล่ะค่ะ ต้องวางแล้วล่ะค่ะ อืม กำลังจะไปจากคลิปนี้แล้ว <laughs> พอดี หันมาเจอ soulmate ซะงั้นนะ ต้องวางลงแล้วล่ะค่ะ เออ คุณเป็นคู่กันนะคะ คุณเป็นคู่กันนะคะ โอ้ ดีใจด้วยนะ สำหรับคนที่มาพบคลิปนี้นะ ยังไงวันนี้ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ และขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปกันนะคะ ขอบคุณค่ะ